สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึง
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
EP ที่ 4 คำถามที่ popular คำถามที่โดนใจเราจะรวบรวมและนำมาให้อยู่ในรายการนี้กับผมณัฐพงศ์ประกอบแก้วครับ
และผมคอลิสศิลปะวงศาครับคุณซันสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในรายการเราไหม
เห็นครับผม
อะไรเห็นอะไรคุณซันเห็นอะไร
ผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะ
เมื่อก่อนมันก็ดีอยู่แล้วนะ
ผู้ชมครับวันนี้ซันมีหลายเรื่องที่อยากนำเสนอสำหรับคำถามในวันนี้ครับผู้ชมก็คือคะแนน
ครับ ทำไมสตรีมุสลิมต้องคลุมฮิญาบ
ผู้ชมครับหลักการสำคัญที่อยู่ในรายการคู่กับเรามาอย่างช้านานก็คือ1ครับ
ครับ หลักการสากล
2ครับ
หลักการศาสนา
วันนี้ the first หลักการหรือว่า1หัวข้อแรกที่เราจะเริ่มก็คือ
หลักการศาสนานั่นเอง
หัวหยิกก็แบบผมหยิกก็แบบ
หรือว่า
มีหลายคนพูดแบบนี้นะครับผมหยิกก็แบบ
กลัวไม่สวยหรือเปล่าถึงต้องคุม
เกิดคำถามมากมายครับผู้ชมครับ
ครับ
หลายอย่างตั้งแต่ปฏิรูปการเมืองมาผ่านมาตอนนี้คำถามนี้ยังอยู่นะครับ
เมื่อไหร่จะเลือกตั้ง
รัฐบาลช่วยออกมาตอบทีเถอะครับทำไมมุสลิมถึงต้องคุมฮิญาบแล้วพศไหนถึงจะเสร็จตอนนี้ดำเนินการสร้างแล้วนะครับสร้างฮิญาบที่ใหญ่ที่สุดผ่านกรุงเทพนะฮะลงสู่ใต้ดิน
ครับ
2562 นะครับโครงการแล้วเสร็จหลังจากนั้นมุสลิมจะได้ควบคุมฮิญาบกันแบบทั่วหน้า
ครับ เดี๋ยวว่าฮัลโหลฮัลโหลอะไรนะเรียกรายงานตัวหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งก่อนอื่นที่ผมจะพูดถึงเรื่องของบทบัญญัติต่างๆนะผมขอไล่ความเป็นมาของประวัติศาสตร์ก่อนว่าทำไมถึงจะต้องมีบทบัญญัตินี้ลงมา
ครับผม
คุณฮัสซันรู้เปล่าว่าสมัยก่อนศาสนาอิสลามยังไม่มีบทบัญญัติให้คุมฮิญาบนะ
ใช่เหรอ
เรื่องมันมีอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับที่ท่านศาสดาก็คือศาสนทูตของเรานะครับชื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
เรา
ได้อพยพไปยังเมืองหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ท่านก็ต้องไปอาศัยบ้านของสหายท่านหนึ่งและทีนี้เนี่ยภรรยาของท่านเนี่ย ก็ไม่มีที่อยู่ใช่ไหมก็ต้องไปพำนักที่อื่นเพราะเป็นบ้านของผู้ชายจะพำนักด้วยกันไม่ได้ภรรยาก็เลยอยู่ที่อื่น นะฮะและในตอนนั้นน่ะก็ได้มีอันธพาลพวกจิโก้อ่ะก็แซวเฮ้ยน้องสาวนี่ผมมันสวยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไหมไม่ใช่
หลังจากที่มีอันธพาลนะครับมาแซวหยอกล้อสตรีมุสลิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือก็เลยส่งบทบัญญัติหรือว่าข้อบังคับใช้เรื่องของการคลุมโพกผมขึ้นมานะครับดังนี้ครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าโอ้นบีเอ๋ยจงกล่าวแก่บรรดาภริยาของเจ้าและบรรดาบุตรสาวของเจ้า
ครับ
และบรรดาหญิงของบรรดาผู้ศรัทธาโดยให้พวกนางดึงเสื้อคลุมของพวกนางลงมาปิดตัวของพวกนางเถิด
ครับผม
อายะกุรอานซูเราะห์อัลอะฮซาบอันเนี้ยเนี่ยหลังจากที่มันมีเหตุการณ์หนึ่งเอาง่ายๆคือถูกเหยียดหยามจากพวกอันธพาลแถวๆนั้น เนื่องจากนางไม่ได้คลุมฮิญาบไม่ได้คลุมผมแล้วก็เห็นผมของนางเนี่ยอัลลอฮ์ก็เลยลงประทานอายะกุรอานอันนี้ลงมาเพื่อเป็นคำสั่งใช้ว่าให้สตรีมุสลิมทุกคนเนี่ยปกป้องสิทธิของตัวเองปกป้องเกียรติของนางด้วยการคลุมฮิญาบนั่นเองฮะ
เดี๋ยวกันนะครับ คนที่เป็นอันธพาลตอนนี้ยังอยู่ไหม
ผมว่าน่าจะตายไปแล้วนะทำไมครับ
อ๋องั้นก็ไม่เป็นไรครับปล่อยครับไม่ได้จะเอาไง
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการคุมฮิญาบบทบาทของการคุมฮิญาบสำหรับสตรีในมุสลิมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมขออธิบายก่อนว่านิยามคำว่าฮิญาบคืออะไร
ครับ
นะเผื่อใครหลายๆคนยังไม่รู้ไง
แค่ผ้าที่เปิดกันขายตามอินสตาแกรมน่ะใช่หรือเปล่ามีฟองบ้างแหละหนึ่งและพาชิลีนไม่ใช่
รู้ว่ามัน เขาไม่ได้จ่ายค่าโฆษณา
ไม่ใช่ครับเมตรละเมตร30
ไม่ใช่ 30 096176671 นะครับ
ก็คือผ้า ไม่ใช่ครับ
สำหรับมุสลิมทุกคนนะครับเราจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะต้องปกปิด
ครับผม
สิ่งสิ่งนั้นเรียกว่าเอาเราะห์สิ่งส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายที่พึงสงวน เห็นได้เฉพาะคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวเท่านั้น
ไอเอาล้อเนี่ยคือคำนี้ครับคุณผู้ชมครับก็คืออวัยวะที่เราเนี่ยต้องปิด
ซึ่งเอาเราะห์นะครับที่มุสลิมทุกคนต้องปกปิดเนี่ยสำหรับผู้ชายสะดือถึงหัวเข่า
ครับ
และสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็คือทางร่างกาย
ครับผม
ยกเว้นใบหน้าและฝ่ามือฮิญาบเนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะมาช่วยปกปิดเอาเราะห์ของผู้หญิงซึ่งฮิญาบนะครับคุณผู้ชมครับในหลักการอิสลามเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผ้าที่เอามาไว้ปิดแค่ส่วนหัวถึงตรงนี้แต่ฮิญาบในเรื่องของหลักการอิสลามเนี่ยยังหมายถึงว่าการคุมไปถึงจิตใจของผู้นาง ครับ
คุมข้างนอกได้ข้างใน
ใช่เหมือนหลายๆคนอาจจะคิดว่าการเป็นมุสลิมก็แค่คลุม ผ้าบนหัว
ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่การคลุมฮิญาบจริงๆเนี่ยความหมายของมันก็คือการที่เราควบคุมการงานของตัวเองให้กระทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องการกระทำในสิ่งที่เป็นจรรยามารยาทที่สวยงามของหลักการอิสลาม
จะไม่เหียต้องย้ำเตือนเราอยู่ตลอดเวลาแน่เลยว่า
ใช่ฮิญาบเป็นเสมือนเครื่องรีมายด์เครื่องย้ำเตือนว่าเอ้ยคุณกำลังเป็นมุสลิมอยู่นะคุณกำลังเป็นหน้าเป็นตาของศาสนาอิสลามคุณต้องทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีเพื่อที่จะได้รักษาเกียรติของสตรีเอาไว้
ครับคุณคนนี้ครับมาถึงหลักการสากลบ้างนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับป้องกันภัยร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราคุณผู้ชมครับถ้าสมมติเรามองอันนี้ปัจจัยของสังคมทุกวันนี้นะครับอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือถ้าสมมติว่าผู้ชายคนหนึ่งเห็นผู้หญิงที่แบบ
ครับ
โอ้โดนอะ อะไรแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศหรืออารมณ์อะไรก็แล้วแต่เกิดอารมณ์กระตุ้นแบบเนี้ยแสดงว่ามันไม่ค่อยน่ารักแล้ว
กระตุ้น เพราะว่าคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าจากสถิตินะครับคดีข่มขืนทั่วโลกเลยนะเหตุผลอันดับหนึ่งที่คนร้ายเลือกข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่งเพราะว่าเกิดอารมณ์จากการแต่งกาย
ครับผม ครับผม
แต่งตัวว่าวิวบ้างเอ่ยอะไรเงี้ย
รัดรูป
แต่งกายการไม่ได้ปิดอย่างมิดชิดการไม่ได้ปิดเอาเราะห์นั่นแหละเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ คนร้ายเนี่ยเกิดอารมณ์และกระตุ้นไปสู่การก่อคดีข่มขืน
คำถามที่จี๊ดแล้วก็ตรงใจซันมาเลยนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮิญาบเป็นการกดขี่สิทธิสตรีหรือเปล่าคำถามนี่มันมาแรงมากคือเป็นดอมินิกเลยอะมาเร็วขนาดนั้นอะใส่แมนนวลเกียร์แบบประกบมาเลย
สากลเลยนะ อ่า
ปึก
แล้วพอเกิด
ฮะ
ครับ
พอวอเกอร์คำถามแรงกว่านั้นอีก
เดี๋ยวไป see you again ทีหลัง
เขาตายเลย คุณผู้ชมครับฮิญาบไม่ได้เป็นการกดขี่เพศสตรีของอิสลามนะครับใครที่เข้ามาในศาสนาอิสลามเป็นผู้หญิงแล้วต้องใส่ฮิญาบอันนี้ไม่ได้แปลว่าอิสลามกดขี่ข่มเหงเขานะ
ครับ แบบว่าเวลาคุณจะเข้าไปในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ครับผม
เวลาคุณจะเข้าไปในโรงเรียนหนึ่งปุ๊บคุณเข้าไปด้วยความเต็มใจนะไม่มีใครบังคับคุณโรงเรียนนั้นเขามีกฎว่า คุณต้องใส่เสื้อแขนยาว
ครับผม
เนี่ยมันคือความเต็มใจของคนที่สมัครเข้าไปเองเข้าใจปะมันไม่ใช่เป็นการบังคับ
อิสลามมีการปกป้องและป้องกันจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเราไม่อาจปฏิเสธได้ในเรื่องธรรมชาติอารมณ์ของมนุษย์มีได้หลายอย่างการมองการได้กลิ่นดังนั้นหัวใจของมนุษย์นั้นไม่สามารถคาดเดาได้ตอนนี้ซันเป็นคนดีเป็นคนน่ารักพอไปอีกสถานที่หนึ่งไปอีกอารมณ์หนึ่งไปอีกมูดหนึ่งไปอีกสภาพอากาศหนึ่งซันจะแบบว่าเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดซันจะแปลงร่างเป็นเสือโคร่งเป็นอะไรก็แล้วแต่
นะ เออ ไม่ ไม่ใช่อันก่อน
ไม่สามารถที่จะคาดเดาอารมณ์ของซันได้ไม่สามารถที่จะคาดเดาอารมณ์ของมนุษย์ได้ครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ โอเคโอเคเพราะว่าฮิญาบนะครับคือการปกป้องเกียรติของสตรี
ครับ
ถามว่าคุณอาจารย์ระหว่างคนคนหนึ่งที่เขามีอะไรเขาเปิดเผยหมดนะกับคนคนหนึ่งที่เขาพยายามจะเก็บสิ่งสิ่งหนึ่งเอาไว้นะให้กับคนที่เหมาะสมคนไหนโอเคกว่า
เปิดเผยเป็นคนตรงๆไง แน่นอนครับคุณวลีครับ
เออว่า
ก็ต้องเป็นคนที่เก็บของล้ำค่าไว้กับเจ้าบ่าวที่น่ารักอยู่แล้วโอเคนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ซันฟังคุณคอลินมาแล้วซันก็เฮ้ยการฮิญาบเนี่ยประโยชน์เนี่ยมหาศาลปลอดภัยหนึ่งและ
ครับ อ่า
สองเลยก็คือการแทะโลมต่างๆจากสายตาไม่โดนแซวอะไรอันนี้คือผลพลอยได้ทั้งหมดคุณผู้ชมครับ
อย่างที่บอกแหละสิ่งที่เราพูดมามันเป็นแค่กำไร
เป้าหมายของพวกเราทุกคนก็คือความยำเกรง
ครับ ใช่
แต่จริงๆแล้วในฮิญาบเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่เครื่องแต่งกายอย่างเดียวแต่ฮิญาบนี้ยังเป็นเครื่องควบคุมจิตใจเราด้วยคุณผู้ชมครับเมื่อคุณผู้ชมใส่ฮิญาบแล้วนะแล้วก็เอาฮิญาบเข้าไปควบคุมจิตใจฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องเป็นสตรีที่น่ารักที่สุดแล้วก็ต้องเป็นสตรีที่ดีที่สุดฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่ได้เป็นคนแค่ใส่ฮิญาบเพื่อจะให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นมุสลิมแต่คุณผู้ชมใส่ฮิญาบเพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นว่าเรานี่แหละคือประชาชาติที่กำลังจะพัฒนาศาสนาอิสลามครับโอ้โห
เดี๋ยว
คุณผู้ชมอะไรเนี่ย ได้ไหมเมื่อกี้ไม่ได้นะ
อุ้ยอู้
ได้ไหมเมื่อกี้
ได้
วันนี้ตลอดนะ เนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ได้พูดไหม
โอเค โอเคผมให้วันหนึ่งแล้วกัน
คุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ผมณัฐพงศ์ประกอบแก้วครับ
ครับ พอลิศิลปะวงศาครับ
และ
น้องหมี
พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะทำให้ผู้ชมเข้าใจศาสนาอิสลามมากขึ้น
มีความสุขเวลาที่เราได้อธิบายสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้คนเขาเข้าใจ
ครับผมและวันนี้ครับ EP ที่ 4 ขอจบเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ
เธอเข้ามากระชับหัววันนี้ครับณัฐพงศ์ประกอบแก้วซันนั่นเอง
พอลิศิลปะวงศาครับ
และก็
ตากล้องครับคนหนึ่ง แล้วก็น้องหมี
ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับอ้าว
พบกันอีก พงศ์ประกอบแก้วครับ
พอลิศิลปะวงเอาใหม่ครับ
วันนี้เราสองคนขอลา
และน้องหมีไม่เอาน้องหมีอ่ะ
ณัฐพงศ์ประกอบแก้วครับ
พอลิศิลปะวงศาครับ
อ้าวแล้วน้องหมี
คำถามนี้อีกแล้วเหรอ
อิสลามทานได้ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่อยาก
ไม่อยากอ่ะโอเค
คือผมเองก็ได้ยินมาบ่อยนะคุณอาซันเวลาไปไหนเขาก็ถามว่า
ครับผม ไก่ย่าง5 ดาวก็กินได้นะครับเนี่ยร้านไม่ใช่
ไม่ใช่ KFC ป่ะ
โอเคคุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณคอลิสได้เกยไม่อะไร เอาไงเฮ้ยฉากหลังเนี่ย
โอเค
หลังจากที่คุณคอลิสได้เอ่ยปากถามซันเกี่ยวกับเรื่องฮิญาบตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนหลังจากวันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมนะครับ
อืม แล้วก็
อะไร
เอา
นี่ได้อีกครั้งหนึ่งไม่ปล่อยแล้วเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมีเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับ
เอา
เดี๋ยวซันเอาบังเดี๋ยวซันเอารุ่นพี่มาอ้าว
Subhanallah.